นี่นี่นี่เต็มค่าเต็มไปหมดเลย
อ่า
ทำไมถึงแบบอยากใส่ชุดหุ้มเบาะร้านเรา
ด้วยงบประมาณครับถ้าจะไปเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเนี่ยมันหลายบาท
ครับ ครับ
ถ้าจะใส่เบาะซิ่งก็แพง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นทางเลือก
อ่าโอเค
โอ้นี่ถูกใจ นี่นี่น่ารักน่ารักมากเลย
เอา เอารุ่นนี้ไปติดตั้งในรถเลยต้องมาที่ร้านก็ได้แล้วเจี๊ยบสั่งไปที่บ้านใช่ปะ
อ่า
แล้วก็ไปสวมเองได้เลยครับ
ไม่ได้ถ้ามาที่บ้านถ้ามาไม่มาถึงนี่จะเจออาร์มได้ไง
อ่าอยากเจอกันอยากเจอกัน
อยากเจอกัน
<laughs> โอเคนะครับผมนี่แล้วก็สวมเข้าไปเลยพี่โอ้สิบห้านาทีนะเจี๊ยบแป๊บเดียวนะครับ
ทั้งคัน
นี่ปึ๊บเดี๋ยวพี่มาดูใกล้ๆตรงนี้ล็อกยัดเข้าไปได้เลย แล้วมันจะพลิกล็อกด้านหลังให้เราเองนะร้อยปึ๊บสวมคุมด้านข้างแล้วก็หมอนมาเลย หมอนพิงหลังให้นะครับผมมีถึงสี่ใบเลยทีเดียวรวมหมอนรองคอด้วยนะพี่นะ
นี่ด้วย นี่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 เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมตัวนี้ เอาแบบเท่ๆหน่อยนี่
สวมอะไรเรียบร้อยแล้วก็เก็บทรงมันหน่อยจัดทรงมันหน่อยครับผมนี่ นี่เลย นี่ครับผมจัดไปสวยๆแบบนี้เลยนะเจี๊ยบถูกใจไหม
ยังรอ
<laughs> ยังรอเลย
เฮ้ เอ้ามักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่หลีเด้อพอสิได้บอกพอถามตามคำมักเบาฟังลำไปนำได้บ่